รายการนี้นะครับเป็น X-Lift นะครับแบบฝังพื้นขากรรไกรตัวนี้เป็นกระบอกคู่งานญี่ปุ่นนะครับ ก็ capacity load อยู่ที่ สามพัน กิโลหรือ สาม ตันนะครับ ระบบไฟเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวดู test run การทำงานนะครับ มีรีโมทคู่ตัวติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นงานเก่านอกมานะครับ แล้วก็ทางร้านทำการ service overhaul ในเรื่องของระบบไฟให้เป็นสามเฟสบ้านเราแล้วนะครับ นี่ครับกระบอกคู่นะครับ แกนสายกิ้งเลยนะครับ แกน สี่ นิ้วนะครับ ใหญ่เลยฮะเป็น double stroke นะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ต้นกำลังชุดไฮดรอลิกนะฮะก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ความสูงนะครับขึ้นมาอยู่ที่เมตรยี่สิบห้าเซนนะครับ ระยะฐานในการวางชิ้นงานอยู่ที่ หนึ่ง เมตรคูณเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ โหลดอยู่ที่ สามพัน กิโลนะครับ X-Lift แบบฝังพื้นนะครับ งานเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้าพร้อมใช้งานนะฮะ